เบสเผยโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์หลังหนุ่มคนนี้หอบเค้กมาให้ถึงหน้าห้อง เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของสาวเบสรักวานีไปเมื่อไม่นาน ซึ่งในช่วงวันเกิดเราก็ได้เห็นโมเมนต์สุดประทับใจต่างๆมากมาย ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกหก เป็นวันเกิดของเธอคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างอวยพรวันเกิดให้กับเธอมากมาย รวมถึงพี่ชายคนสนิทอย่างแจ็คแฟนฉันที่หอบเค้กมาให้ถึงหน้าบ้าน โดยเบสโพสต์สตอรี่ ไอ จี แอท เบสคัมซิ่ง เผยโมเมนต์น่ารักที่หนุ่มแจ็คยกเค้กมาเซอร์ไพรส์ถึงบ้านพร้อมของขวัญวันเกิดที่ทำสาวเบสดีใจสุดๆแพร่ อมข้อความระบุว่ามาช้าแต่มานะมาถึงบ้านมาถึงห้องเลย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอบคุณค่ะพี่แจ็คขอให้เพลงปังปังงานปัง ยูทูบปังปังนะคะ